อ่ะนะครับกลับเข้าสู่ช่วงที่2 รายการพระเครื่องกรุงสยามนะครับก็ช่วงนี้เป็นช่วงอะไร
ค่ะ ค่ะ เปิดโลกพระเครื่อง
เปิดโลกพระเครื่อง
ใช่ค่ะ
นะฮะก็ช่วงนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวนำเสนอเกี่ยวกับวัตถุมงคลใหม่ๆ
ใช่
นะครับก็มีวัตถุมงคลอยู่รุ่นหนึ่งคุณมด
ค่ะ
คืออย่างนี้ผมปูพื้นเรื่องนิดหนึ่งนะครับ ทุกคนเนี่ยจะรู้จักหลวงปู่ทวดบางคนจะเรียกหลวงพ่อทวดเนี่ยรู้จักได้ดี
อืม
นะครับเพราะว่ายุคนี้สมัยนี้เนี่ยนะครับวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดหลวงพ่อทวดเนี่ย นะครับประสบการณ์เยอะแยะ โดยเฉพาะที่ผมบอกว่านิรันตราย
อืม
คือตัวผมเองเนี่ยผมเคยคุยเรื่องนี้คุณมด2ครั้งผมจำได้สมัยผมเขียนเป็นคอลัมนิสต์หนังสือนิตยสารตลาดพระ
ค่ะ
.com
อืม
ผมไปสัมภาษณ์หัวหน้ากู้ภัยปอเต็กตึง เขาก็เล่าให้ฟังตลอดระยะเวลาทำงาน20กว่าปีเกือบ30ปีเนี่ยนะครับพี่เสน่ห์ผมยังจำได้ พี่เสน่ห์เป็นหัวหน้ากู้ภัยเดี๋ยวนี้แกไปทำที่อื่นละ
อืม
แกให้สัมภาษณ์ว่าแกไม่เคยเจอคนตายโหงแขวนพระหลวงปู่ทวดเลย ยืนยันคือผมไปถามจากคนเก็บจริงๆ
อืม
คือไม่ได้ไปฟังเขาเล่าว่าไปเจอแบบน้องๆอายุงาน5ปี10ปีไม่เจอ20-30ปี
ค่ะ
ไม่เคยบอกพี่ชอบพระเด็ด พี่ชอบพระพี่ไม่เคยเห็น
อืม
พยายามจะเห็นเหมือนกันไม่มี
อืม
แล้วมีหลายๆครั้งที่คนแขวนพระหลวงปู่ทวด มีหลายๆครั้งที่คนแปะสติกเกอร์หลวงปู่ทวด
ค่ะ
มีหลายๆครั้งที่คอนโซลหน้ารถมีวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดแล้วรถเกิดอุบัติเหตุ
อืม ค่ะ
คุณมดเชื่อไหมเอาว่าต่อหน้าต่อตาผมแล้วกันนะมีอยู่เคสหนึ่ง BM อย่าให้บอกรุ่นเลยถ้าจำไม่ผิดได้เป็นซีรีส์ 5แถววิภาวดีสมัยก่อนผมไปทำกู้ชีพอยู่
อืม ค่ะ
มาเร็วแล้วอัดฟาด ไอ้ถุงลมนิรภัยนี่ขึ้นด้านข้างรถเขาดีไง
อืม อ่าขึ้นหมดเลยค่ะ
ขึ้นมาหมดเลย ไอ้น้องที่ขับมาคือรถมันก็หักอย่างเงี้ย
อืม
รถหักเงี้ยไอ้น้องที่ขับมาคือมันไม่เป็นอะไรมันเหวออย่างเดียวแล้วเฮ้ยมันรอดได้ไงวะ
ค่ะ ค่ะ เออ
ถามมันบอกมันก็ไม่ได้ใส่เข็มขัดนิรภัย
อื
แต่รู้ว่าข้างหน้ารถมีสติกเกอร์หลวงปู่ทวด
ม อ๋อ
แล้วก็ วัตถุมงคลอยู่รุ่นหนึ่งรุ่นหลักเมืองปัตตานี
ค่ะ
ถ้าจำไม่ผิดเป็นในอำเภอหนึ่งอยู่ทางสามจังหวัดชายแดน
ค่ะ
โทรมาส่งข่าวพี่อู้เลยลงข่าวด้วย
อืม ค่ะ
เหมือนจะไปทำพิธีปล่อยปลา
อืม
แล้วก็ลงประมงจังหวัดนะ
ค่ะ
ในอำเภอมากันแล้วไอ้พวกโจรอ่ะเอาระเบิด
ฝังระเบิดไว้
ไปข้างใต้แล้วกดตุ้ม
ค่ะ
ไม่เป็นไร
อืม
ก็กระเด็นกระดอนกันไม่มีใครเป็นไร
อืม
มีหลายประสบการณ์นะครับเพื่อนผมที่เล่นเว็บไซต์
ค่ะ
uamulet.com ด้วยกันเนี่ยที่อยู่ทางใต้ยะลาปัตตานีนราธิวาสเนี่ยโทรมาเล่าให้ฟังเยอะแยะ นะครับก็ แคล้วคลา
อืม
ดโดนยิงไม่ออกมั่งอะไรมั่งเยอะแยะมากมาย
ค่ะ ค่ะ
หลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับประวัติความเป็นมาเนี่ยสำคัญที่สุดเลยผมกำลังจะพูดถึงถิ่นเกิดของท่านที่จังหวัดสงขลา
ค่ะ
หลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับท่าน เป็นถ้าพูดตรงๆท่านเป็นชาวจังหวัดสงขลา
คนใต้เลยคนสงขลาเลยใช่ไหมคะ
คนสงขลาเลย
อืม
วัดที่ท่านเกิดเนี่ยนะครับแถวต้นเลียบเขาเรียกต้นเลียบ
ค่ะ อ่า
นะฮะก็ทุกวันนี้เป็นสำนักสงฆ์ต้นเลียบวัดต้นเลียบแล้วล่ะ
อืม
นะมีพระเกจิอาจารย์ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นหลวงพ่อแดง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีวัดอีกวัดหนึ่งที่มีความสำคัญคือวัดพระโค
ค่ะ
วัดพระโคเนี่ยเหมือนกับประมาณว่าเป็นวัด ที่มีความเกี่ยวพันกับท่านตั้งแต่ท่านเกิด
อื
นะครับแล้วก็เป็นสถานที่ที่เก็บลูกแก้วคุณเคยรู้ลูกแก้วใช่ไหมฮะหลวงปู่ทวดท่านจะมีลูกแก้วประจำตัวอยู่
ม ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับที่งูเนี่ยคาบเอามาให้
อ่าใช่ที่เป็นตำนานนะคะ
เป็นของจริงฮะ
เหรอเป็นของจริงก็คือตำนานที่เขาเล่ากันมาอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นของจริงด้วย
เป็นของจริง บันทึก
อ่าเป็นบันทึก
พี่อุ ทำหนังสืออยู่เล่มหนึ่งชื่อหลวงปู่ทวด
ค่ะ
นะฮะพี่อุไปค้นคว้าหาข้อมูลไปถึง
ค่ะ
หอสมุดแห่งชาติ
อืม
ไปค้นคว้ามาไปเจอ
ค่ะ
ใบลานคัมภีร์ใบลานเขียน
ค่ะ
ถึงได้ชื่อเต็มๆของท่าน
อืม
ต้องให้พี่อุมาบอกชื่อ
ค่ะ
จำได้ว่าพระราชสามีอะไรประมาณแบบนั้นอ่ะ
สมเด็จเจ้าพระราชมุนีสมี
เจ้าพระโคก่อน สมี
สามีราม
สามีราม
คุณูปรมาจารย์
ใช่เนี่ยตามที่คุณอ่านในสคริปต์นี่แหละ
อืม ใช่ค่ะ
<laughs> นะครับก็ปรากฏว่า
<laughs> ค่ะ
มีตัวตนจริงๆตัวท่านได้มีตัวตนจริงๆลูกแก้วลูกนั้นเนี่ยอยู่ที่วัดพระโคแล้ววัดพระโคเนี่ยนะครับในอดีตการเนี่ยนะครับสร้างวัตถุมงคลออกมาที่เป็นรูปหลวงปู่ทวดเนี่ยเยอะ
อืม ค่ะ ค่ะ
หลายรุ่น
อืม
หลวงปู่ทวดวัดพระโคมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กสมัยก่อนนะฮะปี0506อ่ะ
ค่ะ
นะครับองค์หลายตังค์โอ้โหหลายตังค์หลายตังค์เป็นหมื่นเป็นหมื่นแล้ว
ตอนนี้ราคาแพงไหม เหรอคะ
พิมพ์ใหญ่นะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ยังมีรูปหล่อที่ถือปางธุดงค์อ่ะ
อืม ค่ะ
อันนั้นองค์หนึ่งหลายพัน
อืม
ประสบการณ์วัตถุมงคลวัดพระโคนี่ไม่หนีวัดช่างให้
ค่ะ
ไม่หนีพระรุ่นเก่าๆแล้วก็พระยุคไล่ๆกันนั่นแหละ
อืม
นะครับ วันนี้นะครับมีการจัดสร้างวัตถุมงคลที่วัดพระโค
ค่ะ
อยู่วัดหลวงปู่ทวดเนี่ย นะครับรุ่นเจริญพรเลื่อนสมณศักดิ์
ค่ะ
วัตถุมงคลรุ่นนี้ นะครับวัตถุประสงค์การจัดสร้างดีมากเลย สนับสนุนการศึกษาโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระมหาธาตุวรวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราช
ค่ะ
นะครับรวมไปถึงสร้างอาคารพระภิกษุสงฆ์นะครับที่นครแหละ
อืม
นะฮะการทำพิธีปลุกเสกนะครับที่วัดพระโค
ค่ะ
แล้วก็มีหลายวาระเหมือนกันมั้ง
ใช่
นะฮะคุณมด
ค่ะ
มีข้อมูล
ก็คืออย่างของพระรุ่นนี้เนี่ยนะคะพระ
ครับผม
หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเนี่ยนะคะรุ่นเจริญพรเลื่อนสมณศักดิ์เนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
คือจริงๆอ่ะเขาสร้างเนี่ยสร้างไม่เยอะคุณเดชสร้างนิดเดียวเอง
อย่างละนิดเดียวเอง
อย่างละ50-60องค์เองเห็นไหมคะ
ครับผม
ค่ะน้อยมากเลยนะคะค่ะ
ก็จะเป็นเหรียญเม็ดแตง
ค่ะใช่
หน้าผาก4 เส้น
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็มีตั้งแต่กลุ่มเนื้อทองคำเนื้อเงินลงยา
ค่ะ ค่ะ
เนื้อปากก้านะครับหรือว่าจะเป็นชุดกรรมการ
ค่ะ
ชุดกรรมการเนี่ยนะครับโอ้โหราคาไม่ธรรมดานะ 125,000
ไหนกรรมการเท่าไหร่
125,000 แต่ 125,000นี่มีเหรียญทองคำ
ใช่ ค่ะ
นะฮะมีเหรียญ 3K มีเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้ออัปปาก้า
หมดแล้วคุณเดชไม่เหลือแล้วแหละค่ะชุดนี้ไม่เหลือแล้วค่ะ
เนื้อทองระฆังหมดแล้ว หมดแล้วฮะหมด นะฮะนอกเหนือจากนั้นยังมีเหรียญฉลุ 3ชิ้นตอนนี้ฮิตกันเหรียญฉลุนี่
ทองคำอะไรก็หมด ค่ะ ค่ะ
นะฮะยุคนี้เป็นยุคเหรียญฉลุจริงๆแล้ว
ใช่ค่ะ
นะฮะก็จะเป็นเนื้อทองคำก็มี
ค่ะ
นะฮะเนื้อเงินลงยานะฮะเนื้อ 3K ทอง 3K ก็มีก็ร่วมกันทำบุญนะครับแล้วก็มีพระบูชาก็วัตถุมงคลรุ่นนี้จะกระทำพิธีพุทธาภิเษก
อืมค่ะ ค่ะ อืม
นะครับที่วัดพระโคแหละ
ค่ะ ใช่
นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับเป็นรุ่นนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่มีการจัดสร้างหลวงปู่ทวดในกรอบซุ้มมังกรประกอบ3ชิ้น
ค่ะเพราะว่าปีนี้เนี่ยเขาบอกเป็นปีมังกรทองด้วย
คือหลวงปู่ทวดเนี่ยนะฮะกับงูเนี่ยมีความเกี่ยวพันกันอยู่แล้ว
ค่ะ คู่กันใช่ไหมคะ
นะฮะเพราะว่างูเนี่ยคาบแก้วมา
ค่ะ
ไว้ที่เปตั้งแต่สมัยท่านเป็นเด็กชายปูอ่ะยังเด็กๆอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้มวลสารรุ่นนี้นะฮะใช้มวลสารมากที่สุด
อืม
นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นมวลสารปี 2497มวลสารพิมพ์หลังเตารีดพิมพ์
ค่ะ
A เลยนะ
อืม ค่ะ
ฮะแล้วก็มวลสารเหรียญเยอะแยะมากมายนะฮะ <coughs> เหรียญเม็ดตรงเม็ดแตงเหรียญปี 08 นะครับ
ค่ะคือเอามาเป็นมวลสารในการประกอบ ในการที่เป็นมวลสารในการสร้างองค์แต่ละองค์ใช่ไหมคะคุณเดชค่ะ
ใช่ครับนะครับแล้วยังมีมวลสารของวัดระฆังนะครับหลวงพ่อคูณ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่นเจริญพรอะไรพวกนี้
อื ม
นะฮะจำนวนการจัดสร้างเหรียญฉลุเนี่ยนะคุณรู้ไหมว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่
ไม่ทราบค่ะคุณเดช
อันนี้คือรวมเนื้อทุกเนื้อนะ 19,956 องค์
ค่ะ อืม
19,956 องค์
ค่ะ
พุทธาภิเษกที่วัดพระโคเมื่อวันที่15 ธันวาปีนี้นะฮะปลายปีนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่สถูปหลวงปู่ทวดเลยนะครับใครสนใจเช่าบูชาก็ขอเรียนเชิญเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไว้ให้
ค่ะ
นะครับก็อยากจะขอเรียนเชิญนะครับคุณผู้ชมครับชื่อรุ่นก็ดีอยู่แล้วรุ่นเจริญพรเลื่อนสมณศักดิ์
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
คือมีทั้งความสุขก็คือเจริญพรเลื่อนสมณศักดิ์เป็นเรื่องของหน้าที่การงาน
เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งใช่ค่ะ
เป็นเรื่องของหน้าที่การงาน
ค่ะ
นะครับวัดพระโคเนี่ยนะฮะโอ้สิ่งสำคัญภายในวัดพระโคนี่มีเยอะนะ
ค่ะ
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแต่วันนี้
แล้วพระทุกองค์เนี่ยนะคะคุณเด่นนะมีโค้ดแล้วก็มีหมายเลขกำกับทุกองค์เลยใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้เปิดรับจองแล้วนะคะท่านผู้ชมทางบ้านที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อไปได้ตามศูนย์พระเครื่องชั้นนำ
ครับผม มีหมายเลขกำกับด้วย นะครับ ครับ
ทั่วประเทศเลยค่ะแล้วเดี๋ยวจะมี
ครับ
วิ่ง
ตัววิ่ง
ใช่ค่ะตัววิ่งให้ค่ะ
CG อ่ะเดี๋ยวขึ้น CG ให้นะครับว่าจองที่ใครอ้าวแล้วคุณมดรับจองป่ะเนี่ย
ค่ะว่าติดต่อที่ไหนใช่ค่ะ ก็รับอะค่ะคุณเดชแต่ว่ามดได้ยอดมานิดเดียวเองอย่างละองค์สององค์เองนะกำหนดรับพระนะคะได้ตั้งแต่วันที่28ธันวาคมอะค่ะปลายปีนี้
โอ้ยปีใหม่พอดีเลยแจ๋วเลย
ใช่ ค่ะค่ะ
ก็สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ค่ะ
พูดถึงวัดพระโคะเนี่ยนะคุณผู้ชม
ค่ะ
จะมีคุณว่าความสำคัญเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นถิ่นฐานบ้านเกิดของหลวงปู่ทวด
ค่ะ
นะครับแล้วก็ท่านจับพรรษาแล้วมาบูรณะปฏิสังขรณ์ที่นี่ด้วยสมัยก่อนนะเป็นร้อยๆปีนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่างที่ผมเรียนนะฮะลูกแก้ว วิเศษ งูที่คาบมาเนี่ยนะครับเรียกงูบองหลา งูบองหลาหรืองูตะบองหลาคือใหญ่
ลูกแก้วก็คือตอนนี้ยังอยู่ที่วัดพระโคอยู่ใช่ไหมคะ
อยู่ฮะอยู่ที่ถ้าจำไม่ผิดอยู่ในสถูปหรืออยู่ที่กุฏิเจ้าวาดนี่แหละ
อื
นะครับแต่ก็แตกแล้วล่ะ
ม อ้าวเหรอคะ
แตก
เหรอ
สมัยก่อนคนโบราณไอ้คนสมัยก่อนเขาอยากได้เอาไปเป็นของตัวเองก็เข้าไปขโมย
อืมแย่งกันอย่างเงี้ยเหรอขโมย
คือเอาใครเอาไปไว้ในบ้านไม่ได้อะ
อื
วิบัติหมด
มอืม
นะฮะเรารู้สึกจะมีคนบ้ามั้ง
ค่ะ
หยิบลูกแก้วไปแล้ววิ่งหนีแล้วเหมือนกับมีงูไล่ตาม
อืม อ๋อ
เฟี้ยงลงลูกแก้วแตกตอนหลังมาก็มีเหล็กมีลวดลวดประมาณว่าลวดทองแดงอะไรพวกลวดทองคำอะไรประมาณนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
หุ้มไว้
อ๋อ
นะครับก็เป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็วัดพระโคเนี่ยนะครับมีรอยเท้าอยู่บนแผ่นหินเขาเชื่อกันว่าเป็นรอยเท้าหลวงปู่ทวด
อืม
นะครับเป็นเชื่อกันว่าเป็นรอยเท้าหลวงปู่ทวดอยู่ที่นั่นแหละเป็นอนุสรณ์แทนตัวท่าน
ค่ะ ค่ะ
ในรถผมก็มีนะฮะมีหลวงพ่อทวดรุ่นใหม่ๆนี่แหละติดไว้แขวนไว้นะฮะลูกๆทุกคนก็แขวนหลวงปู่ทวดหมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะอุ้ยเผยบอกมีลูกแล้วนะฮะเอ้าก็ว่ากันไปนะครับคุณผู้ชมเอาย้ำอีกทีครับสนใจเรียนเชิญครับนะครับจองที่ศูนย์พระเครื่องทั่วไป
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะหรือว่าเข้าไปดูข้อมูลรายละเอียดต่างๆเนี่ยนะคะที่เว็บไซต์
นะครับรวมไปถึง ที่
uamulet.com นะคะหรือว่าที่เว็บพระใหม่ .com ในนั้นก็จะมีรายชื่อศูนย์พระเครื่องต่างๆค่ะคุณเด็ดค่ะที่เขาเปิดรับจองด้วยนะคะ
เนี่ยพูดถึงเว็บไซต์นะครับก็เดี๋ยวจะคุยเรื่องเว็บไซต์นิดหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับเว็บไซต์พระใหม่
ค่ะ
.com
ค่ะ
คือหน่วยงานใดนะฮะวัดใดหรือว่า
ค่ะ
หน่วยงานราชการหรือว่าหน่วยงานโรงเรียนห้างร้าน
ค่ะ
อย่าบอกห้างร้านเลยโรงเรียนนะครับหรือหน่วยงานราชการเนี่ยที่จะสร้างวัตถุมงคลเนี่ยนะครับเว็บพระใหม่ของเราเนี่ยนะครับเป็นเว็บประชาสัมพันธ์ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าพระใหม่
ค่ะ
.com
ค่ะ
นะครับเป็นเว็บต่อยอดมาจาก uamulet.com uamulet.com นะครับ
อืม
เป็นเว็บอันดับหนึ่งในหมวดศิลปวัฒนธรรมศาสนานะครับของ True His รับรางวัลมา9 ปีซ้อนละ
อืม
นะครับเป็นเว็บอันดับหนึ่งมาตลอดเลยนะครับ
ค่ะ
ผู้ชมนะครับณวันนี้เนี่ยประมาณ 70-80 ล้านครั้งแล้วสมาชิกเรา 70,000 กว่าคน
ค่ะ
มีแต่จริงๆแล้วมีคนเข้ามาชมวัน 10,000 กว่า เว็บพระใหม่ .com เนี่ยนะครับคุณผู้ชมหรือว่าหลวงพ่อหลวงอาหลวงน้าท่านใดเนี่ยนะครับที่สร้างวัตถุมงคลเนี่ยผมอยากจะเรียนนำเสนอว่าอยากจะให้พวกท่านเนี่ยใช้ช่องทางสื่อสารในการจองในการประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์พระใหม่
ค่ะ
.com นะครับ
เพราะผลตอบรับกลับมาแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเห็นผลด้วยนะคะคุณเดช
ไม่ใช่ค่อนข้างเห็นผลเลยเห็นผลเลยเพราะว่า
ใช่ ค่ะ
มันชัดเจนตรงกลุ่มเป้าหมาย
ค่ะ
นะครับอย่างน้อยสุดในช่องทางประชาสัมพันธ์เนี่ยนะครับก็ได้ให้โอกาสนะครับให้หน่วยงานนะครับหรือว่าวัดเนี่ยอยากจะสร้างวัตถุมงคลและอยากทำช่องทางประชาสัมพันธ์เนี่ยสมัยก่อนก็จะมีสื่อที่คือสื่อสิ่งพิมพ์
ค่ะ ค่ะ เป็นหนังสือพระ
สื่อวิทยุ
หนังสือพระบ้างใช่ไหมคะ
สื่อวิทยุ
วิทยุ
แล้วมีรายการทีวีแบบนี้บ้าง
ค่ะ
นะฮะแล้วทุกวันนี้ก็มีอินเทอร์เน็ตนะครับเขาเรียกสื่อมัลติมีเดียก็คือสื่อที่มันครบวงจร
ใช่ ค่ะ
เราบริษัทสยามปุระเป็นเจ้าแรกนะครับในเขาเรียก cover ครบหมดสื่อมัลติมีเดีย
ทุกวงจร
ครบวงจร
ใช่ค่ะ
ผมเคยคุยกับพี่อูนะบอกพี่รู้ไหมเราเนี่ยสื่อครบที่สุดละ
ค่ะ ค่ะ
วิทยุสมัยก่อนที่ผมทำวิทยุอยู่นะครับวิทยุโทรทัศน์เว็บไซต์หนังสือ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เจ้าอะไรอีกอ่ะ เดี๋ยวต่อไปพัฒนาต่อไปก็เป็นแอปพลิเคชันบน Android <laughs> นะหรือว่าบน iOS อะไรพวกนี้นะครับว่าเราก็จะเดินหน้ากันต่อไปเพราะฉะนั้นช่องทางที่ทำประชาสัมพันธ์เรื่องราวเกี่ยวกับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
การให้เช่าวัตถุมงคลการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการสร้างพระหาทุนมาถูกไหมฮะก็เว็บไซต์พระใหม่
ค่ะ
.com ฝากไว้ตรงนี้นะครับติดต่อคุณมดนี่แหละคุณมดนี่
ใช่ค่ะ
ทำหน้าที่รับผิดชอบตรงนี้อยู่นะครับผมนอกเหนือจากนั้นก็ตลาดพระ
ค่ะ
.com อันนี้เป็นช่องทางใหม่ ช่องทางใหม่จะบอกว่าใหม่ก็ใหม่นะเพราะว่า
คือช่องทางเนี้ยมันเป็นช่องทางที่ถ้าถามว่าวันนี้ใหม่ไหมไม่ใหม่แล้วคุณเดชมัน8-9 ปีแล้ว
แต่ก็ยังพัฒนาอยู่เรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
นะฮะเราก็จะมีแอปพลิเคชันเว็บตลาดพระ
ค่ะ
.com เช่นกัน
ค่ะ
นะครับเว็บตลาดพระ
ใช่ค่ะ
.com นี่จุดเด่นอยู่ตรงไหนรู้ไหมครับคุณผู้ชมอาจจะเคย ครั้งหนึ่งในชีวิตผมคิดว่าบางคนนะ
อืม
มีหมายความว่าคือบางครั้งอยากจะใช้เงิน บางครั้งอยากจะใช้เงินบางครั้งอยากจะ
อืม
ตัวเองสะสมพระมาเยอะ
อยากจะเอาผ้าออกให้คนอื่นเช่า
เนี่ยเราก็มานั่งทำไงดี
อืม
เดินเข้าไปที่ศูนย์พระเครื่อง
ค่ะ
ติ้งต่างว่าไปเปิดหนังสืออยู่เล่มหนึ่งบอกองค์นี้50,000 พอพระเข้าไปวาง
อืม
พี่ 6,000 ได้ไหม พอยื่นพระพี่ 6,000 ได้ไหม
6,000 ได้ไหมเขาอ้าวทำไม6,000อ่ะดูในหนังสือ 50,000
เอ้ยผมดูในหนังสือ 50,000โอ้ยพี่หนังสือมันลงไปงั้นแหละ
คนละรุ่นกันพี่
ไม่รุ่นเดียวไอ้คุณอย่าไปบอกเขาหลอกสิ
อ้าวเหรอ
ไม่ใช่ว่าเอ้ยพี่ผมซื้อได้แค่ได้ 6,000 คือผมกำลังจะบอกว่าเว็บไซต์ตลาดพระ
อ๋อ
.com เนี่ยเราเหมือนกับแบบเป็นช่องทางให้กับผู้ซื้อกับผู้ขายมาเจอกัน
อืมช่องว่าง
อะไรคือช่องว่าง
ไม่มันเป็นช่องว่างเมื่อก่อนไงฮะเป็นช่องว่างระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายของเราเองไงคุณเดช
ผมงงมาก เอาช่างมันเถอะเอาว่า
อะไรอ่ะ
คุณจะมาแทรกกลางทางผมกำลังเล่าเลยเอาเป็นว่าคือ คุณสามารถไปเปิดร้านในเว็บไซต์ตลาดพระ .com
อืม
นะครับปีหนึ่งก็เอาแค่3เดือน 1,800 บาท เรามีพื้นที่ให้ลงใน500รายการโอ้พระ500องค์นี่วางกองกันปุ๊บนะครับ
ใช่
<coughs> ถ่ายรูป ถ่ายรูปทำไม่เป็นเดี๋ยวให้เด็กถ่าย login การใช้งานนี่ง่ายการใช้งานแค่ login เข้าไปที่การจัดการร้านค้า
จะมีวิธีบอกหมดเลยคุณเดชในนั้นอ่ะ
ถามว่าดียังไงรู้ไหมคุณเปิดศูนย์พระเครื่องเองคุณวันหนึ่งโดนลาออกจากงานอย่างเงี้ย
อืม
early มาอย่างเงี้ยคือไม่รู้ทำอะไรไปเปิดตู้อ่ะค่าเช่าเดือนหนึ่ง
อืม
3,800 นะลูกค้ามาเลี้ยงกาแฟมันอีก นะ
นั่งต้องนั่งเฝ้าทั้งวัน
ต้องนั่งเฝ้าอีกเสียค่าไฟอีกแล้วอีกอย่างหนึ่ง
ไปไหนไม่ได้ อะไร
วันดีคืนดี
ฮะ
ขับรถมาหรือขึ้นรถเมล์มาศูนย์พระเครื่อง
อืม
ตกราวบันไดรถเมล์เจ็บ
อ่ะอืม
คุ้มกันไหมเนี่ย
เปิดร้านไม่ได้อีก
แต่ ถูกแต่เว็บไซต์ตลาดพระ .com เนี่ยเราเปิดได้24ชั่วโมง
อืม
เราเช็คได้เลยว่าใครมาดูพระไม่โทษไม่ใครมาดูพระมีใครให้ความสนใจกับพระของเราเนี่ยจำนวนเท่าไหร่เขาชอบแนวไหน
อืมอืม
นึกออกใช่ไหมฮะเขาชอบแนวไหนเขาชอบยังไง แล้ววัดจำนวนคนเข้ามาดูได้
อืม
แล้วเปิดได้24ชั่วโมง
อืม
คุณไม่ต้องไปจ้างเด็กด้วย เว็บไซต์ดูได้ทั่วโลก มีลูกค้าจากเดนมาร์กจากฝรั่งเศสซึ่งเป็นสมาชิกเราเยอะแยะเป็นคนไทยนะเป็นคนไทยเป็นคนลาวก็มีคนเขมรก็มีที่
นี่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งโทรมาหามดเองจากเดนมาร์ก
พี่ชื่อที่อยู่สระบุรีแน่เลย นั่นแหละที่เขาจะเอาผมไปเที่ยวเดนมาร์กด้วย
เขาจะเช่าพระทองคำ
ประมาณนั้นแหละ
อืม
บ้านแกอยู่สระบุรีผมลืมชื่อแกละ
อาทิตย์หน้าจะมา อาทิตย์หน้าก็จะแวะมา
แกชอบเอาชีสมาให้ผมสมัยก่อน
เหรอ
กินแล้วปึงปังแกบอกอย่างนั้นก็ว่ากันไป
<laughs> ชีสอะไรคุณเด็ด
ไม่รู้แก
เหรออ่ะงั้นก็มาขายแข่งกับเช็คอิน
คุณก็พูดเป็นเล่นไปนะเอาเข้าเรื่องต่อก็ผมอยากจะเรียนนำเสนอคุณผู้ชมนะครับอยากจะให้
อ่ะ อืม
เข้ามาใช้บริการเว็บไซต์ตลาดพระ .com เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการจำหน่ายวัตถุมงคลให้เช่าวัตถุมงคล
ค่ะ
นะครับก็ฝากไว้ตรงนี้ www.taradpra อันไหนพูดสิ
อะไร
www สะกดสิตลาดพระ .com สะกดยังไง
ทำไมจะมาถามเพื่ออะไรเนี่ยฮะ
TARADPRA ตลาดพระ .com เดี๋ยวทีมงานขึ้นให้หน่อยแล้วกันนะครับ
ขึ้นทุกอาทิตย์คุณเดชเคยดูรายการป่ะเนี่ย
จริงป่ะ ที่บ้านไม่ได้ติดจานฮะ
จริงเหรอ
ที่บ้านใส่กับ
เขาขึ้นทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์คุณเดชไม่ต้องมานั่งสะกดเลยเนี่ยหน้าจอเนี่ยเขาขึ้นตลอด
ปกติที่บ้านใช้ไอ้เนี่ย
อะไรฮะ
ยายแก้วนำแสง <laughs> เอาช่วงนี้ขอพักสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
ค่ะ ค่ะ
จากตำนานบันทึกจารึกประวัติศาสตร์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และพระพุทธรูปที่ได้ชื่อว่า งามที่สุดของแผ่นดิน ถ่ายทอดเส้นสายลายพุทธศิลป์อย่างวิจิตรบรรจง สู่พระพุทธชินราชรุ่นจอมราชัน สุดยอดนวัตกรรมการผลิตและเทคนิคพิเศษขั้นสูงสุด งดงามล้ำค่า ออกแบบแกะพิมพ์ด้วยระบบคอมพิวเตอร์3มิติผนวกกับงานศิลป์แบบช่างทองโบราณแกะสลักอักขระพระคาถาและยันอกเหล่าด้วยระบบเลเซอร์จนเป็นเหรียญหล่อฉลุ4มิติพระพุทธชินราชรุ่นจอมราชัน สอบถามและสั่งจองได้ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารเซเว่นอีเลฟเว่นที่ทำการไปรษณีย์และหน่วยรับจองทั่วประเทศ
พระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชัน ในยุคสมัยร้อยกว่าปีที่ผ่านมา พระเถระนุเถระหลายต่อหลายรูป มักจะนิยมศึกษาเล่นแร่แปรธาตุโดยการนำเอาโลหะชนิดต่างๆ มาผสมรวมเข้ารวมกัน จนเกิดเป็นโลหะชนิดพิเศษ เช่น เนื้อนวโลหะ เนื้อสัตตโลหะ เนื้อเมฆพัดและเนื้อเมฆสิทธิ์ โดยพระเถระในอดีตที่มีชื่อเสียงด้านวิทยาคมเล่นแร่แปรธาตุอาทิเช่น หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเป็นต้น หากจะกล่าวถึงโลหะเนื้อเมฆสิทธิ์ถือกำเนิดจากหลวงพ่อทับแห่งวัดอนงคารามกรุงเทพมหานครท่านได้ผสมเนื้อโลหะธาตุจนบังเกิดเป็นโลหะสำริดเขียวสีปีกแมงทับ เมื่อขัดถูจะเป็นสีขาวออกมันวาว เมื่อได้สูตรการผสมโลหะธาตุแล้วท่านจึงนำมาเทหล่อเป็นพิมพ์พระชนิดต่างๆซึ่งในปัจจุบันค่าความนิยมในพระเครื่องเนื้อเมฆสิทธิ์ของท่านพระครูทับราคาสูงเรือนแสนบาท ในปัจจุบันจะหาช่างที่มีความชำนาญที่สามารถเทหล่อเนื้อเมฆสิทธิ์ได้น้อยมากหรือถ้าเทหล่อออกมาแล้วส่วนผสมก็จะไม่เหมือนในอดีต การจัดสร้างพระพุทธชินราชรุ่นจอมราชันปี 2555 จึงนับว่าต้องเป็นตำนานเพราะเป็นครั้งแรกที่มีการหล่อพระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์โดยใช้รูปแบบของพิมพ์พระเก่ารุ่นเสาห้าอกเหลาหน้าฐานปี 2485 วัดสุทัศน์ ซึ่งในสมัยนั้นสร้างด้วยเนื้อนวโลหะเพียงเนื้อเดียวจำนวนเพียง 50 องค์ ปัจจุบันมูลค่าไม่ต่ำกว่าองค์ละ 500,000 บาทมาเป็นต้นแบบในการจัดสร้าง พระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชันนอกจากนี้ยังนำพระเครื่องเนื้อเมฆสิทธิ์ของหลวงพ่อทับมาเป็นชนวนในการจัดสร้าง โดยกล่าวกันว่าพระเครื่องเนื้อเมฆสิทธิ์มีพุทธานุภาพในการคุ้มครองและเกื้อหนุนดวงชะตาพร้อมทั้งขจัดสิ่งอวมงคลต่างๆที่เข้ามาในชีวิต ความพิเศษของพระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชันประการแรก เป็นครั้งแรกเป็นรุ่นแรก ที่จะเป็นตำนานสร้างเป็นพิมพ์พระพุทธชินราชโดยสร้างเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นับตั้งแต่สร้างพระพุทธชินราชมาเป็นอายุนับร้อยปี ประการที่สองใช้แบบแม่พิมพ์เดิม พระพุทธชินราชรุ่นเสาห้าปี 2485 มาจัดสร้างเป็นพระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชัน และประการที่ 3 กำเนิดขึ้นของพระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชันในปี 2555 ปีมะโรงจึงเหมาะแก่การเป็นพระที่คุ้มครองเกื้อหนุนดวงชะตาแก่ผู้ครอบครอง พระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชัน พุทธาภิเษกณวิหารพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลก ร่วมบริจาคสั่งจองได้ที่วัดพระศรีมหาธาตุมหาวรวิหารจังหวัดพิษณุโลกวัดไตรมิตรวัดเอี่ยมวรนุชเซเว่นอีเลฟเว่นที่ทำการไปรษณีย์ไทยทุกสาขาศูนย์พระเครื่องและร้านทองชั้นนำทั่วประเทศ มูลนิธิกาญจนบารมีและกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขขอเชิญสั่งจองหลวงพ่อโสธรรุ่นเบญจนวมงคลทำพิธีเททองและมหาพุทธาภิเษกณ วัดโสธรวรารามรายได้สมทบทุนโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมแก่สตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในวโรกาสทรงเจริญพระชนมายุ5รอบสั่งจองได้ที่กรมอนามัยและธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ งดงาม ล้ำค่า มหามงคลแห่งยุคสมัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ใช้พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังประกอบพิธีเททองหล่อนำฤกษ์และทรงพระราชทานนาม พระพุทธเมตตาเสนานาถ จัดสร้างโดยกองทัพบกเพื่อนำรายได้จัดซื้อเครื่องมือแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลในสังกัดกองทัพบก สั่งจองได้ที่ธนาคารทหารไทยกองทัพบกและหน่วยทหารทั่วประเทศ มหาพิธีพุทธาภิเษกณพุทธมณฑล3 วัน 3 คืน